เฮดังๆ วันที่ 1 ตุลาคม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รับเงินคนละ 500 บาท นาน 3 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.และนางสาวกาญจนาตั้งปกรณ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายภาษีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังก็ได้แถลงผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบส.โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบหลักการมาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไป ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังโดยแบ่งเป็น2โครงการได้แก่ โครงการที่1โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเป็นการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน500 บาทต่อคนระยะเวลา3เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งก็มีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคนที่จะได้รับสิทธินี้นะคะ โครงการที่2นะคะนั่นก็คือโครงการคนละครึ่งนะคะซึ่งภาครัฐก็จะร่วมจ่ายแล้วก็เน้นช่วยเหลือประชาชนในระดับฐานรากที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 10 ล้านคนโดยจะเปิดลงทะเบียนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะซึ่งก็คาดว่าจะมีการใช้จ่ายตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะก็ไม่เกินคนละ 3,000 บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือว่าร้านสะดวกซื้อหรือว่าธุรกิจแฟรนไชส์นะคะโดยในช่วงท้ายนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าจะมีการเร่งรัดนำผลการประชุมเพื่อเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ให้ทันภายในสัปดาห์หน้านะคะเพื่อให้การดูแลพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วต่อไปนะคะสรุปนะคะทางสบส.นะคะก็จะเพิ่มเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวน500 บาทนะคะให้เป็นระยะเวลา3เดือนนะคะนั่นก็คือเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะคะก็จะได้รับอยู่ที่คนละ500 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ